เซ็นสัญญา 6 ห้องวันนี้ ลูกค้าทำงานอยู่ที่มาเลเซีย ก่อนหน้านี้สนใจโอนจอง 2 ห้อง วันนี้ได้มีโอกาสมาดูที่จริง ถูกใจมากรับเพิ่มไปอีก 4 ห้อง รวมเป็น 6 ห้องเลย ที่ตรงนี้ราคาถูกมาก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ห้องละ 30,000 บาทเท่านั้น 1 แปลงมี 2 ห้อง รวมเป็น 60,000 บาท สามารถผ่อนจ่ายได้โดยการวางดาวน์เพียงแค่ 5,000 บาท ผ่อนนานสูงสุด 3 ปี เพียงแค่วันละ 63 บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินในฝันได้แล้ว ที่ตรงนี้พิกัดอยู่ที่อายกาแซ 1 ตำบลศรีสาคร อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ที่เนี่ยติดถนนลาดยางแบบนี้เลย หน้าแปลงมีเสาไฟฟ้าพร้อมสร้างบ้านได้เลย เราเปิดถนนในโครงการกว้าง 8 เมตรเลย โดยที่โซนกลางๆเนี่ยเราจะมีเนื้อที่ที่สาธารณะสำหรับสร้างเป็นที่ละหมาดหรือบาลาซอคือเราวอกัฟให้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจที่ดินเงินผ่อนราคาถูก ทักแบคอลีมาได้เลย พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์